สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาทำวิดีโอที่เป็นสอนทำรองเท้าเป็นวิดีโอสุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะที่ทุกคนรอติดตามนะคะ มาชมกันเลยค่ะ
ยังจำกันได้ไหมเนาะคราวที่แล้วที่เราเลือกแบบกันเป็นแบบ Ballerina วันนี้วัสดุที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นหนังวัวสีฟ้ามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะตัด pattern ออกเป็น2ชิ้นนะคะ ตัดจากบนลงล่างด้านหลังด้วยนะ บนลงล่างเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะแกะเทปกาวออกจากหุ่นรองเท้าแปะลงกระดาษเพื่อจะขยาย pattern ด้านล่างเราก็ได้ pattern ตัวจริงค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดพื้นเต้ให้พอดีกับหุ่นรองเท้ายึดด้วยตะปู2ตัวเช็ค pattern เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำ upper มาประกอบลงบนหุ่นรองเท้าค่ะ มาถึงวิธีเกือบสุดท้ายค่ะเหนื่อยกันหรือยังคะวิธีสุดท้ายนะคะ ดึง upper โดยรอบให้เรียบสนิทนะคะด้วยตะปูหลังจากนั้นก็ติดกาวติดพื้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะน้องๆลองทำกันดูนะคะ ดูวิดีโอกันจบแล้วอ้าวอย่าเพิ่งปิดนะคลิก subscribe แล้ว thumb up ให้ด้วยเจอกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย